มาดูกันซิว่า mod ปืนนี้จะทำให้เราเป็นคนโหดร้ายอีกนานแค่ไหน
เขาเรียกว่าบุกแบบ aggressive
ทดสอบปืนนี่คือทดสอบปืน mod เหรอครับหรืออะไร
เป็นมัดฮะ
ปืน mod แต่ว่า มันมีปืนต้องสาบอยู่กระบอกหนึ่งครับ
อ๋อ
เอ่อผมเอาระเบิดมือไปนะ ไม่เอาระเบิดแฟลชละ
อ่าฮะ
How to C Q B Lesson หนึ่ง
อย่าปาพลาดนะ
ผมจะเล็งหน้าต่างดี
แต่หน้าต่างไม่เคยแตกนะครับ
อุ้ย
ๆ ขอดูก่อนนะ ถ้ายิงแตกไหม ผมหามุมอยู่นะ โอเค พร้อมยัง
เรียบ
เอาละนะ Open Fire ประตูข้างล่าง ผม ซี ทู เซตสาม สอง หนึ่ง execute สวย
They fucking found us!
Confirm S V T
Disabling the device.
Get on the ground now!
Clear.
Putting down a chem light.
Chem light.
Put your hands where I can see them!
Got a suspect down.
เนี่ยกระสุนอยากดื่มเลือดเลยนะ
Continue with your mission.
Suspect พรุนไปชีสเลย
Police, hands up!
โอเค ผมพร้อมอยู่ตอนนี้ กิโล take point
Trap trap trap.
I got it.
Cover me cover me cover me grenade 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 ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ไม่มาขวาเหรอ
เอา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 นี่ก่อน
หรือว่าแบบจะเข้าใกล้หน่อยแล้วค่อยถอย
Put your hands up and get down. Don't move. Police, don't move. Hands up, don't move. Police, get down now.
ระวังครับระวังครับ
Get down.
หลังเคลียร์หลังเคลียร์
สุดเคลียร์
ขึ้นบันไดขึ้นข้างบน
มีแถบฝั่งผม
ฝั่งนี้ไม่มีดันต่อ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอเค frag frag frag
มีคน panic อยู่ข้างบนมีคน panic อยู่ข้างบน
ลูกที่สอง go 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 สิบสองเปิดสิบสองเปิด
Get down and don't move. Hands up. Spread your fingers.
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
เห็นไหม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 สุดท้ายเราสุดท้ายเราก็ซ้ำเห็นไหมตัวมันว่างกระสุนมันยังออกจากปืนเนี่ยสุดท้ายก็ซ้ำมาดู
ไปที่ปืนไม่ไปที่คน
อีมันก็เหมือนกันเลย ลองเปลี่ยนรูปประโยคบริบทมันก็เหมือนกันเลย
Very good
T O C reporting.
Aggressive สุด
Might I remind you that how you perform in the field reflects on the entire force.
Element to TOC. Bagging.
Think about that in debrief today.
ไอ้ปืนนี่กับไลฟ์วูดแลนด์นี่มันดูดันจริง เป็นการเล่นที่สั้นที่สุดสี่นาที เอ้ย ไม่ใช่สิ
เอ้ยแต่มีสั้นกว่านี้สั้นสั้นกว่านี้คือได้ดังเอสคือสองนาที
อืมสองนาที
F แต่สะใจ
แฟนตาสติก
They fucking found us!